หนีละหนีจนเจ้าของสิตายตกห้วยจนที่เขาตายแล้ว
เฮียหมู
ที่ไปเรียนหนีไปใส่
แก่นนครนะครับ
วิ
มวยยกสี่จนเขาที่ได้นับ จนถึงซ้ำถึงนับบ่รอดเจ้าของก็โตเจ้าของบ่รอด ที่แล้วหนีไปอย่างไปกับว่าเฮ็ดโต้บัดนี้มีแต่รับเขาอย่างเดียวยังทางให้เขาตีเจ้าของว่ามีหึดจังเม็ดกี่ซกมวยเลยมวยจะได้ไปกินฮอตแปะห้ากอด
อืม
สกจังสี่มันสิไปชนะไผได้อยู่หั่นกันได้ปานนี้แล้วบ่ชนะเขาสกมวย
ว่าไป เอาลาเป็นไงวะเนี่ยฮะฮะเหมือนบ่ฮะยกไหนยกไหนยกไหนบ่ ยกสี่ ยกสี่ไอ้ไอ้ไอ้ลูกไอ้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 ลูกที่ว่าไป ไปที่ว่าเขาเขาก้มลงลงไปเนี่ยตอนนั้นมันถึงยังถึงจับเลยเจอจับบ่เตะบ่
บ่รู้ว่าถึงยังครับแต่ถือกระจับ
แต่ว่าเจ็บมันบ่เจ็บเจ็บเจ็บเข้าไปมันบ่กรรมการบอกว่าไงไปพัก
ครับเพราะว่า
ไปพักหาที่ดิจังหวะที่พักนี่เขาเขาคิดว่าเขาจะกลับขึ้นมาได้บ่ตอนนั้นคิดว่ากลับมาได้
จังหวะโหดก้านคอนั้นเราตั้งใจหรือว่า
ครับตั้งใจ
ตั้ง อืมลูกนั้นก็ไม่นับก็เหมือนนับอะน้องๆนับเลย
ลูกนั้นครับเหมือนกับได้นับมาแหละ
ใช่ไหมครับ
แล้วแต่ละมันแล้วเราเอาตัวไม่รอดเองพูดง่ายๆเราเอาตัวไม่รอด เราวิ่งแล้วป้องกันตัวไม่เป็นมวย
ก็คือมวยดอกนั้นนี่ปิดกล่องแล้วใช่ไหมครับ
ปิดกล่องแล้วครับ ปิดกล่องแล้วยกห้าทำยังไงเราก็ชนะพูดตรงๆบอกตรงๆเราบล็อกอย่างนี้ทำยังไงเราก็ชนะ ผมบอกตรงมวยอย่างเงี้ยไม่ต้องวิ่งหรอกบอกให้เขาต่อยอย่างเงี้ยเราเตะทีหนึ่งเป๊ะเราก็ชนะยังไงเราก็ชนะเหมือนกับลูกได้นับยกสี่อะแล้วเราไปทำอย่างเงี้ยมีไม่มีประโยชน์เลยวิ่งหนีอย่างเดียวไปโต้เขาก็โต้มีเฮมีเฮเขาก็
พี่ชาเดชมองว่าหมดยกสุดท้ายเนี่ย เรามั่นใจไหมตอนตอนหมดยกสุดท้าย
ไม่ไม่มั่นใจผมว่ามีมีแพ้ด้วย
ตอนนั้นไม่มั่นใจเลยใช่ไหม อ๋อ
เพราะอะไรครับ
ยกห้าเขาเมายกด้วย เขาบอกตรงด้วย
ถ้าไม่ได้ลูกลูกการคอนะ
มวยอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ลูกนั้นแหละก็จบเลย
อ๋อ
ทำการมันลังเล่ลังเล่เห็นว่ามันสิเข้ากว่าห่างเขาบอก
ไม่เป็นไร
แต่เขาก็ได้ยกที่
น้องฝากสั้นๆเลยถึงแฟนๆที่เชียร์เรานี่หน่อย
ขอโทษทุกๆกำลังใจครับ วันนี้ทำไม่ได้ครับ
นะครับ
ได้แล้วเนาะ
ทำได้ไม่ดีครับ
ไปเขายางว่า
อ่า
ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้อง
เตะแป้งกัน
อ่าโอเคนะเอาใหม่เอาใหม่